ไปบ้าง แต่ว่าเธอก็ยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อนะ อุตส่าห์เรียนจบมาด้วยความยากลำบาก อดตาหลับขับตานอนท่องตำราอยู่หลายปี คิดถึงแม่จ๋ากับ daddy นะ แต่ว่าหนูยังไม่อยากไปอยู่กับแม่จ๋ากับ daddy ตอนนี้ แม่จ๋ากับ daddy ต้องช่วยหนูนะ อย่าเพิ่งให้หนูตายตอนนี้นาปล่อยโฮออกมาทันที ที่ได้ยินน้ำเสียงนุ่มทุ้มอ่อนโยนปลูกปลอบ พร้อมกับอ้อมกอดอบอุ่นที่ไม่ได้สัมผัสมาหลายเดือน โอ้ ผมไม่ปล่อยให้จูนเป็นอะไรหรอก รักขนาดนี้จะปล่อยให้ตายได้ยังไง มันเป็นคำพูดคำปลอบโยน ที่เคยบอกกล่าวปลูกปลอบกันและกัน ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ จนดูเป็นคำพูดธรรมดาไปแล้ว เมื่อครั้งอยู่ด้วยกัน แต่พอสถานะเปลี่ยนไป ดังกล่าวกลับทำให้เกิดปฏิกิริยากับทั้งสองขึ้นมาทันที จารินาหยุดร้องไห้ ขณะที่รามินเก้อไปเล็กน้อย และนิ่งเงียบเขาพึมพำบอกตั้งกลับถึงบ้านพัก ความเศร้าก่อนหน้าไปทัน